สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ มันมีต้นข้าวสีเขียวสวยมากเลย แล้วก็มีต้นตาลต้นมะพร้าว ที่ผมชอบมานั่งเพราะว่าที่บ้านผมก็มีทุ่งเคยมีทุ่งนา มันจะเป็นทุ่งนาของบ้านป้าข้างบ้านเขา เขาชื่อป้าเบี้ยว เขาจะมีนาอยู่ข้างหลังบ้าน ก็จะมีลุงคนหนึ่ง เขาชื่อลุงไข่ เขาจะมีวัวอยู่ประมาณ 4-5 ตัว เขาชื่อ วัวเขาตั้งชื่อว่า โอลิฟ โอเลี้ยง ไมโล โอวัลติน เขาจะตั้งชื่อแกล้งผม เขาก็จะพาผมไปที่นา เขาก็จะพาให้ขึ้นวัว เขาก็พาลงไป แล้วก็พี่สาวผม ญาติๆผมเขาก็จะพากันไปลงนากัน แต่ว่าเที่ยวนาทุกวัน มันก็เบื่อนิดนึง ผมก็เลยต้องหาเรื่องเล่นอย่างอื่นมั่ง แบบว่าจักรยาน เมื่อก่อนผมจะขี่จักรยาน ผมจะเอาขวดอะบี้ให้มันละเอียด แล้วก็ใส่ไว้ตรงข้างล้อ แล้วพอปั่นปุ๊บมันจะเสียงดังป๊อดเลยนะ ปั่นไปแล้วหมามันก็จะเห่านั่นแหละ วิ่งอยู่กลางทางถนนนะวิ่งวิ่งไป พอวิ่งไป ป้าข้างบ้านเขาก็จะบ่นว่าไอ้เด็กเวร มึงมาเล่นอย่างนี้ได้ยังไง เขาก็ยิงหมาแล้วเขาก็ด่าว่าเด็กเวรมาก เขาก็จริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นคนดุคนร้ายอะไรหรอก เขาก็แค่รำคาญเขา เขาจะนอน ป้าเขาก็ เป็นคนที่ <laughs> แบบว่า หน้าเขาดุมาก หน้าเขาจะอย่างเงี้ย หน้าเขาจะดุ แต่ผมก็ชอบไปแกล้ง บางทีผมไม่แกล้งข้างบ้าน ผมก็จะไปแกล้งของในบ้านก็บางทีผมก็เคย แม่ผมเคยกลัวหนอน ผมก็เคยเอาหนอนน่ะ มันกระดึบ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  เอามาใส่ที่มือแล้วกำไว้ แล้วเดินไป บอกแม่แม่หนูมีอะไรจะให้ พอแบออกไปมันเป็นหนอน แม่มาถีบข้างเอวปักขึ้นมาอย่างนี้เลย แม่ก็กลัวหนอนมากเลย ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไร บางทีนะ ผมมีญาติอยู่ประมาณ4คนนะพี่น้อง4คน รวมกันแล้ว รวมผมแล้วก็เป็น4คน ผมก็ไปเล่นมันเจอตุ๊กแกก็เอาพะลอเอายาเส้นนั้นไปใส่ไม้แล้วก็ไปแหย่ปากตุ๊กแกให้มันร่วงลงมาครับ พอผมเอาแหย่ปากตุ๊กแก ตุ๊กแกมันก็จะร่วงดังตับ พอตุ๊กแกตัวประมาณ น่าจะประมาณนี้ได้มั้ง ประมาณ2นิ้วนี้ แต่ผมก็จับหางมันมา มันก็วิ่งเล่นไล่กัน หมามันก็เห่ากัน เห่ากันโฮ่งๆๆเลย <chuckles> แต่ผมก็โดนแม่โดนป้าด่าเขาบอกมึงเล่นทำไมเดี๋ยวตุ๊กแกมันก็กัดคอหรอก กัดคอมันไม่ยอมปล่อยนะ แม่บอกว่าถ้าเกิดมันไม่ปล่อยก็ต้องกินขี้สามอ่างกินน้ำสามโอ่งครับ กินขนาดนี้เลยผมก็เลยไม่กล้าเล่นตุ๊กแกโยนตุ๊กแกทิ้งเลย แต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กอะผมเคยไปตีกับไก่ ไก่อะมันโตแล้ว แต่ตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่ ผมเดินไปจะไปข้ามไปอีกบ้านหนึ่งไก่อะมันตีผม ผมร้องไห้เลยร้องไห้ฮือๆเลย แต่ว่า ผมอะ อยากจะสู้กับไก่เลยถือไม้อันหนึ่งจะไปตีกับไก่ ไปตีไก่แต่ว่าเขาบอกอย่าไปตีกับมันเลยยังไงก็สู้มันไม่ได้หรอกมันมีเล็บ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมร้องใหญ่เลย ครับ แต่เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวผมก็ฝากแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ